วันนี้ช่องวิถีพาไปนะครับพาพี่พน้องนะครับมาสำรวจนะครับราคางัวนะครับทางตลาดนะครับ สี่แยกส้มป่อยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะเสาร์นี้นะครับเป็นเสาร์วันที่ยี่สิบนะครับ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเนาะไปปลายเดือนแล้วนะครับกติพาพี่พน้องมาสำรวจเบิ้งนะครับราคางัวทางนี้เป็นจังใดนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับกดติดตามเนี่ยนะครับกดกดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมมาไล่เบิ่งต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปถามเบิ่ง แดงๆคือกัน คุณพ่อเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นต่อรองกันก่อนเนาะสวัสดีครับ
นี่ของผมเหี่ยวเหี่ยวนี่มือ
ขาย ขายไปพ่อ
ไอ้เหี่ยวเหี่ยวสองตัวสี่หมื่นสาม
สองตัวสี่หมื่นสามเอามือนี้เพิ่นได้ยังสี่มานะครับ
หนึ่งแม่หนึ่ง
เล่บ่พ่อ
ครับนี่แหละ
เพิ่นจักปีแล้วพ่อนี่
สองปีแล้วมั้ง
แม่เล่นะครับเล่เอาเล่แต่ว่าเอาไปขุนอีกนะครับเนาะ
ตัวนั้นนั่นเราพอถึงปีดอกตัวนั้น
เบิ่งแข้งขาเพิ่น ตัวนั้นท่านจะถึงปีแม่สาวคือกันนะครับสูงโอ้ตัวนี้ตัวผู้นะครับห้องใส่กันเท่าไหร่กับพ่อ
สี่สองสี่สามสี่สาม
ห้องใส่กัน สี่สิบสามนะครับเนาะเอาเบิ่งตัวผู้เหลือตัวผู้คันแยกแต่ตัวผู้ได้พ่อ
แยกได้ตัวผู้สามพัน
ตัวผู้สามสองหมื่นสาม
เนี่ย
นะครับเนาะเอา
ขันแยกตัวแม่กับพันหนึ่งมองเอาเงิน
ผู้ใดมักง่วงจังสี่นะครับเนาะ แยกตัวแม่กับสองหนึ่ง นะครับเหนียว
สองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันนะคันแยกแต่ลูกแต่ขันร่วมกันสี่สิบกว่าสี่สิบห้านี่ครับเพิ่นว่า เอา เบิ่งเอานะครับแม่เจจอยแม่เล่เอาไปขุนเยอะนะครับเต็มนะครับนี่ เดี๋ยวให้พ่อต่อรองก่อนเดี๋ยวผมจะไปขอเบอร์โทรให้นะครับเนาะ เบิ่งลักษณะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาฉีดยาฆ่าพยาธิให้มัน
<laughs> ฉีดยาจังน้อยนะครับเพิ่นว่ากินยาเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นสี่สิบห้าเลยเนาะพ่อ
สี่สิบสาม
โอ้สี่สิบสามห้องใส่กัน
เออคันขายแยกกะตีขึ้นแพงเนี่ย
คันขายแยกก็สิแพงแน่เอาเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับนี่ เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรให้พ่อบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่สองหนึ่ง
หนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับเนาะเอา
ประมวลบ้านฝาง
คุณพ่อประมวลบ้านฝางเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เจ้าเก่าเจ้าประจำเขาเนี่ยครับนี่เอาสี่หมื่นสามนะครับสองตัวนี่ เอาไปเอาไปเลี้ยงกันน้อยอ้วนขึ้นเนาะพ่อเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ นี่เฟรมมักน้ำเพิ่นโทรมาเบิ่งนะครับเนาะราคาสี่สิบสามสองตัวนะครับเนาะ แดงๆอีก ทางประจำเขา คุณพ่อเนี่ยครับเหลือตัวเดียวนี่บ่พ่อ
บอน
แม่นเบิดเลย อันนี้เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ราคาห้องสี่สิบห้า
ห้องสี่สิบห้าแม่สาวน้อย ปีกว่าเด้เนาะพ่อเนาะ
ปีกว่า
เอาแข้งขาดีเบิดสาวน้อยแดงดีครับแม่นี่ สูงประมาณร้อยสามสิบ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆพร้อม เอาเบิ่งโอ้ นี่นะครับเบิ่งถ่ายเอา เบิ่งถ่ายผู้ใดมักนะครับราคาจังสี่งัวสาวน้อยปีกว่าๆนะครับนี่ เอา หน้าก็งาม เบิ่งหนังคอ เอา นี่บ่พ่อแม่ใหญ่นี่บ่
เออแม่มันน่ะต้นนี้แม่ม่าน
แม่ม่านเท่าไหร่พ่อ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าโอ้นี่แม่ลูกกัน แม่นบ่
นี่ลูกมัน
เอาตัวนี้ลูกตัวนี้แม่ แม่หาสิบหานะครับเอาให้เพิ่นต่อรองเบิ่งก่อนหาหมื่นหาเด้อครับแม่นี่ เบิ่งแข้งขาเอา หาสิบหานั่นแม่ลูกย่างหากันอยู่แหละครับนั่น หาสิบหาเพิ่นว่าท้องแล้วนะครับลูกเพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบครับ แม่ก็สิร้อยสี่สิบบวกกัน เบิ่งหน้างามๆนะครับ หนาอ้วนดีครับแม่นี่ หางลากดินหมดแล้วครับเอาไปเบิ่งไทย เพิ่นต่อรองกันอยู่นะครับเนาะ เอาเบิ่งแข้งขาเพิ่นเนาะครับ งามดีครับ เดี๋ยวทายวนๆเบิ่งก่อนนะครับให้ให้เพิ่น คุยราคากันก่อนนะครับนี่ เครื่องดำโค่นหางง่ายๆหมดแล้วครับนี่ เอาเบิ่งทรง อันนี้ทรงลูกออกมาได้ประมาณนี้แหละครับนี่ งามดี นี่สองตัวเลยเนาะพ่อ ก็ฝากเบอร์โทรบ้างมื้อนี้
ฝากอยู่
ฝากกันได้ครับผม
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
เจ็ดเจ็ดห้าหก
เจ็ดเจ็ดห้าหกต่อรองไหนคือเก่า
ได้
เอาขอบคุณหลายๆครับผมเป็นกำลังต่อรองกันนะครับแดงๆงามๆ งามดีครับใหญ่หนาพร้อมนะครับเนาะ เอา เบิ่งทรงอันนี้แม่ได้ครับนี่ แต่ว่าทรงลูกออกมานี่นะครับลักษณะการทรงลูกออกมาลูกอ้วนๆหนาๆครับแต่ว่าลูกก็สิติดด่างติดขาวแน่นะครับเนาะ อ่ะนะครับงัวเล่ เล่ใหญ่ๆ จักปีละอ้ายประมาณนี้สองปีไปครับ
บ่บ่บ่หัวปีเด้
ปี ปีเดียวสามหมื่นห้า ว่าท่านเศร้านมนะครับเอาผู้ใดมักเล่งัวขุนนะครับสามหมื่นห้าเบิ่งถ่ายเพิ่น เหลือแต่งัวผู้ งัวแม่ไปเบิดแล้วนะครับเนาะ เอาถ่ายฝากนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยไปนะครับเนาะสามหมื่นห้าพันสูงประมาณร้อยยี่สิบครับนี่ งัวเล่ใหญ่ๆ ฝากเบอร์โทรไปตัวเดียวนี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
หกเก้าศูนย์สาม
หกเก้าศูนย์สามนะครับผู้ใดมักก็โทรมาต่อรองเอานะครับเนาะขันท่านขายออกเล่ใหญ่ๆงามๆหนาๆได้ครับนี่ ผู้ใดมักน้ำใหม่เพิ่นนะครับสามหมื่นห้าพันต่อรองได้อีกได้ครับ เบิ่งต้องเบิ่ง มุมนี้นะครับเต็มโตเพิ่น
ยาหนักมีบ่เรา
เอาเบิ่งถ่ายเอา เบิ่งแข้งขาครับเบิ่ง เดี๋ยวมีคนมักนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่เล่นะครับวนมาพอเล่อีกแล้ว สวัสดีครับเท่าไรไล่เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ เพิ่นท้องไหมครับนี่ ได้ลูกไหมครับนี่ ลูกเดียวเอาสองหมื่นเจ็ดพันนะครับขันฟังบ่ผิดนะครับขออภัยหลายๆนะครับงัวมันตื่นงัว มีตัวเดียวเนี่ยบาย เอางัวเล่สาวงัวสาวหรืองัวท้องหรอครับ งัวสาวเอาขออภัยงัวสาวนะครับสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดงัวสาวสูงประมาณร้อยยี่สิบได้ครับนี่เอา หาผู้ใดหาเล่ไปเลี้ยงนะครับเนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน เมืองแข้งขาดี งัวเล่ เดี๋ยวถามเบอร์โทรบ้างไง <laughs> ไอ้ฝากเบอร์โทรป่ะครับ ฝากเบอร์โทรป่ะครับผม
เบอร์โทร
ครับผม
เบอร์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหกศูนย์
สี่เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหกอยู่อำเภอใดครับไอ้
อยู่อุทุมพร
อยู่อุทุมพรพิสัยเอาผู้ใดมักโทรมาต่อรองได้อีก
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผมเอาบ่กวนนะครับโทรมาต่อรองอีกสองหมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะ งัวเล่สาวเด้อครับนี่ เอา รายละเอียดบ่หลายก็ขออภัยนะครับเพิ่นยากขายยากหยังอยู่นะครับเนาะ อ้างอุบล เท่าไหร่ล่ะ ห้าหมื่นเก้าแม่สาวท้องไหมครับนี่ ท้องแล้วใส่ตัวใดไว้ล่ะ เค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนแล้วครับนี่ วันที่ยี่สิบเก้าเข่าสามเดือนตรวจได้พอดีนะครับเนาะเอา แข้งขาดีนะครับอ้วนดีครับแม่นี่ ตรวจท้องแล้วตรวจแล้วนะครับเนาะเอาเพิ่นตรวจแล้วด้วยครับนี่ผ่านรับประกันเลย รับประกันทุกอย่างนะครับเนาะท้องแรก หาเท่าไรก็ครับ หาสิบเก้านะครับนี่เอาหาหมื่นเก้าหนังหนาดี ส่วนสูงนะครับโดยประมาณ เอาประมาณให้ร้อยสามสิบเก้านะครับบวกลบอีกนะครับเนาะ เอาเบิ่งไทย เบิ่งอีกด้านหนึ่งเพิ่นเครื่องดำประกันทองแล้ว ห้าสิบเก้าเหลือตัวเดียว ฝากเบอร์โทรได้ไอ้บัดนี้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะครับเนาะอยู่เครื่องในนี่นะครับเนาะเอาอยู่ทางเครื่องในนะครับผู้ใดมักน้ำเพิ่นโทรมาต่อรองเอาเบิ่งต่อรองได้อีก
ครับผม
เอาต่อรองได้นะครับซื้อนี่ออกลูกพอดีนะครับนี่ ปลายปีเอาผู้ใดมัก เบิ่งเอาครับหนาดีแม่นี่ มาเบิ่งแม่ลูกงามๆนะครับโคมใหญ่ๆ นะครับ เท่าไหร่นะแม่โคมนี่ เท่าไหร่นะครับงามๆนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับห้องไว้นะครับมื้อนี้พ่อพ่อโคมเงินแสนแล้วนะครับเนาะ
ข่อยมาหันข่อยมาละเฮ้ยไปไล่ก้นหัวมา
ถือแดดก็แดงดีแท้แม่ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นล่ะครับแม่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามบ่ท่านได้ว่าแยกเนาะครับเนาะ หนึ่งแสนสาม
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ลูกสาวตัวไหนล่ะแม่นี่พ่อมัน พ่อเด้พ่อบ่หูเลยนะครับหนึ่งแสนสามหมื่น งามดีนะครับเนาะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้องไว้นะครับลูกสาวเฮ็ดเขาเรียบร้อย นะครับเนี่ย ลูกสาวเฮ็ดเขาแล้วนะครับงามดีครับแม่นี่ เอาเบิ้งแข้งขาลูกสาวเพิ่นบ่ท่านมาแย่นะครับหนึ่งแสนสามหมื่น เอาเพิ่นกำลังต่อรองกันอย่าง ดุเดือดเลยนะครับเนาะแม่นี่หนังดีครับเบิ้งส่งทั้งหนังทั้งสีนะครับ ผสมแล้วบ่แม่ ผสมแล้วนะครับเอาผ่านสองเดือนแล้ว ใส่เป็นกำลังต่อรองกันนะครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้นะครับเนาะ เอาท้ายฝากเบิ่งหนึ่งแสนสามหมื่นครับแม่ลูก โคมใหญ่ๆนะครับมันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกงามดีครับทรงลูกออกมานี่หนังหนาได้สูงได้หนาพร้อมนะครับเนาะ หางพอดีเลยครับเนี่ยเอา ผู้ได้มักเอานะครับ เมื่อกี้เพิ่นต่อรองกันอยู่เพิ่นบ่ทันใดกัน นะครับ เอาวนเบิง เบิงให้อ้อมโตนะครับ ว่ามันงามบ่ทันได้บ่พ่อบ่ทันได้ราคาเนาะ
ยัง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 
เอา พ่อฝากเบอร์โทรไปถามนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้า หก หนึ่ง
แปดสามสี่ห้า
แปด สาม สี่ ห้า นะครับอยู่อำเภอใดล่ะพ่อ
วาลินวาลิน
อยู่วารินเนาะครับเนาะเอางัวโคมหนึ่งแสนสามหมื่นต่อรองลงอีกได้
ได้อยู่
ต่อรองลงอีกได้ในห้อยลุ่มหลายคนอยู่นะครับเนาะเอาขอบคุณในไลน์ครับพ่อครับ
อ่า